ก็สวัสดีนะครับโซล่าเซลล์สระแก้วครับ ก็วันนี้ชุดปั๊ม2แรงครับ2แรง2นิ้วตัวนี้ ใช้แผงโพลีนะครับ340วัตต์นะครับ4แผง ตัวนี้บ่อบาดาลเป็นบ่อหน้า6นะครับดูด2นิ้ว ตัวนี้ ปั๊มนะครับของ Handulo นะครับ Hando ประกัน2ปีนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็งานติดตั้งนะครับงานโครงสร้างวางแผงนะครับ นี่ เหล็กเสานะครับ3x3นะครับ แล้วก็เหล็กคาน เป็น3คูณนิ้วครึ่งนะครับ เหล็กใหญ่มาตรฐานนะครับ นี่เทปูนให้นะครับ ก็ดูตู้ control นะครับ ก็โวลต์4แผงก็มาโวลต์ทำงานนะครับ120กว่าโวลต์นะครับประมาณนี้มาตรฐานนะครับ ก็ปั๊ม run อยู่ 3,000 กว่ารอบนะครับ ก็ถือว่าน้ำดีนะครับ กระแส 7.3 แอมป์แดดก็ ประมาณนี้ครับแดดไม่จ้าเท่าไหร่นะครับ ก็ได้900กว่าวัตต์นะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำกันนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำกัน2นิ้ว ต่อลงบ่อเรียบร้อยครับ นี่ครับน้ำ2นิ้ว ถือว่าแรงเลยนะครับบ่อนี้น้ำ ถือว่าใช้ได้เลย นะครับ2นิ้วครับเต็มท่อครับบ่อนี้ นี่ครับ ก็ชุดนี้นะครับเป็นแผงโพลีนะครับ ก็รวมอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ 35,000นะครับชุดนี้ ก็ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่ร้านโซลาร์เซลล์สระแก้วนะครับ เบอร์โทรนะครับ096ครับ2623506นะครับ งานประมาณนี้ร้อยท่อให้เรียบร้อยนะครับ นี่ประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ